สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปแนวทางนะครับ วันนี้ก็เป็น แนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะครับเช้าบ่ายรอบปกติแล้วก็รับรอง วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สิบสอง นะครับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็สำหรับแนวทางนะครับหุ้นฮั่งเส็งนะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้ลงนะครับพี่ๆเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วไม่ค่อยมีเวลานะครับอยู่กับเช้าเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลานะครับอาทิตย์นี้ลงดึกนะครับก็มีเวลา นะครับก็เลยลงให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับชมพิจารณานะครับก็ชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเพราะว่าแนวทางทำมาจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผม ก็นะครับในรอบเช้านะครับวันนี้นะครับ ตัววิ่งตัวรูดที่ผมจะให้ไปนะครับ ในรอบเช้า ผมให้วิ่งไปที่ ศูนย์นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขแปดนะครับผม ศูนย์สองนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปดนะครับ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นนะครับผมให้ไปที่ ศูนย์แปด ศูนย์ห้า นะครับ แปดสอง แปดเจ็ด นะครับ แปดสอง แปดเจ็ด นะครับผม แล้วก็หลักร้อยสามตัวนะครับ สามตัวผมให้ไปที่เลขห้านะครับพี่ ก็จะเป็น ห้าศูนย์แปด ห้าแปดสอง นะครับผม ห้าศูนย์แปด กับ ห้าแปดสอง นะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับในรอบ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ ผมให้วิ่งไปที่ วิ่งไปที่สี่นะครับพี่ๆวิ่งไปที่สี่ ลูดไปที่สองนะครับสลับในรอบบ่าย เด่นสี่นะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สองนะครับ สี่ห้า สี่หก แล้วก็ สองศูนย์นะครับ สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ดนะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ สี่สองนะครับ สี่ห้า สองเจ็ด สองศูนย์นะครับ สี่สอง สี่ห้า สองศูนย์ สองเจ็ดนะครับ ส่วนหลักร้อย หลักร้อยนะครับ ผมให้ไปที่เลขห้านะครับ ก็จะเป็นนะครับ ห้า สี่ สอง ห้า สอง ศูนย์ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะครับ เช้าบ่ายรอบปกติ แล้วก็รอบรอง วี ไอ พี นะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ